ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมระบบยกดัมของมอไซค์กันบ้างนะครับ ว่ายกดัมยังไงนะครับ ใช้ มอเตอร์แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมยกดัมให้ดูนะครับผม เริ่มครับ นี่นะครับ ยกดัมให้ดูนะครับ นี่นะครับดัมค้างไว้แล้วนะครับสองคันนะครับ มันจะมีขึ้นช้าขึ้นเร็วนะครับขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ขึ้นช้านิดนึงนะครับเพราะแบต ขึ้นเท่ากันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับสองคันนะครับ GPX 200 cc นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมระบบยกดัมบ้างนะครับ ชุดดัมนะครับ เป็นชุดดัมดัดแปลงนะครับ จากเสาเดียวนะครับ เป็นเสาอากาศนะครับเขาเรียกเสาอากาศนะครับ ให้เป็นขาคู่หรือขาตั๊กแตนนะครับ อย่างนี้นะครับช่างขวัญ ดัดแปลงไว้นะครับเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับนี่10 ชุดนะครับอยู่นี่ ก็ประกอบไปแล้ว2 ชุดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ 50 แอมป์นะครับ ทำไมวางแบตเตอรี่ไม่เหมือนกันทำไมคันนั้นอยู่นู่น แล้วคันนี้ทำไมอยู่ข้างล่างนะครับคันนี้มี winch นะครับ ก็เลย เฉลี่ยสายมาไว้คนละข้างนะครับ คนละครึ่งทางนะครับ เพราะคันนี้มี winch ไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ winch ไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เลยเอาแบตมาไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนคันนู้นก็เทน้ำหนักไปไว้ข้างหลังนะครับ จะได้ balance กันนะครับ นี่ ชุดดำนะครับ คันนี้เพิ่งทำ ลูกกระบะเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ใส่ราวเลยครับตรงนี้ราวข้างล่างนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับนี่ ราวข้างล่างนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ เหมือนคันนู้นนะครับ สองคันนี้นะครับ แตกต่างกันอยู่ที่เพลานะครับ คันนี้เป็นเพลาท้าย diff lock นะครับ เพลาท้ายไดฮัตสุ S100 รุ่น diff lock นะครับ ส่วนคันนี้ก็ไดฮัตสุ S100 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเพลาธรรมดานะครับ ไม่มี diff lock นะครับ แล้วก็คันนี้จัดเป็น ล้อแดงทั้ง4ล้อนะครับ ล้อแม็กแดง4ล้อนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นล้อ standard นะครับ สีเงินข้างหน้าล้อหลังเป็นสีแดงนะครับ เผื่อลูกค้าชอบล้อก็มีนะครับ มีสีน้ำตาลสีแดงนะครับ นี่นะครับ ก็ อะไรมีนะครับ ใครสนใจ โทรมานะครับ ใน YouTube ไม่ได้ตอบนะครับผมต้องโทรมานะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาไปตอบนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวลงให้ดูนะครับ เอาลงทีละคันนะครับ นี่นะครับ ลงนะครับ เป็นดัมไฟฟ้านะครับ ระบบชาร์จแบตด้วยแบตมอไซค์นะครับ ชาร์จมอไซค์นะครับ ถ้าเราไม่พอนะครับ แบตไม่พอก็เอาไฟบ้านชาร์จช่วยนะครับ ผมเพราะว่า ไฟชาร์จของมอไซค์ไม่พออยู่แล้วนะครับ แบตลูกใหญ่นะครับ นี่ขึ้นนะครับนี่ขึ้น นี่นะครับ ขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวคันนี้ขึ้นบ้างนะครับ เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ ยกได้นะครับ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว รอชมตอนทำสีเสร็จนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ด้านล่างนะครับ 0836780573 นะครับ เบอร์โทรช่างขวัญนะครับนี่ ครับเบอร์โทรช่างขวัญนะครับ 0836780573 นะครับ โอเคครับ